เธอเกิดเดือนอะไรอะ
เราเกิดเดือนมกราคม มีอะไรหรอ
เอ๊ะ ต้องออกเสียงมกราคมไม่ใช่หรือ ออกเสียงให้ถูกนะ เพราะเราเป็นคนไทย
มกราคม ถูกแล้ว
มกราคม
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 มกราคม ถูกแล้ว
คุยอะไรกันอยู่คะเด็กๆ
คุณครูมาพอดีเลยค่ะ พวกหนูกำลังมีปัญหาเรื่องออกเสียงคำว่ามกราคม
เดือนมกราคม ออกเสียงแบบนี้ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ
มกราคม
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 เอาละค่ะ หยุดเถียงกันก่อน อยากรู้ใช่ไหมว่าต้องออกเสียงอย่างไร ตามครูมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หมอบัว วันนี้คุณครูพาเด็กๆมาพบหมอบัวให้ช่วยแก้ปัญหาให้ค่ะ ยินดีค่ะ มีปัญหาอะไรให้หมอบัวช่วยคะเด็กๆ
เดือนมกราคม ออกเสียงแบบนี้ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ
ต้องออกเสียงมกราคมถึงจะถูกใช่ไหมคะ คุณหมอบัว
อ่า ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวหมอบัวจะอธิบายให้ฟังนะคะ เดิมสำนักงานราชบัณฑิตยสภากำหนดให้ออกเสียงเดือนมกราคมว่า มกราคม เพราะเป็นคำยืมจากภาษาบาลีสันสกฤต ซึ่งจะออกเสียงพยัญชนะที่ไม่มีรูปสระกำกับ และไม่เป็นตัวสะกด ให้เป็นพยางค์ที่ผสมกับสระอะ ถือเป็นการออกเสียงเรียงพยางค์ตามแบบคำภาษาบาลีสันสกฤต แต่การออกเสียงลักษณะนั้นจะทำให้ออกเสียงเป็นพยางค์เบาติดกัน ซึ่งเป็นจังหวะที่ไม่เข้ากับการออกเสียงตามความนิยมตามระบบเสียงของคำไทย ทำให้คนไทยออกเสียงไม่ถนัด สำนักงานราชบัณฑิตยสภาจึงอนุโลมให้ออกเสียงพยางค์แรกของคำมกราคมเป็น มก เพื่อไม่ให้ออกเสียงว่ามักกะ ซึ่งเป็นพยางค์เบาติดกัน ปัจจุบันพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงกำหนดให้ออกเสียงเดือนมกราคมได้สองแบบคือ มกราคม หรือมกราคมนั่นเองค่ะ
จริงด้วยค่ะ เดือนกรกฎาคม ก็ออกเสียงได้สองแบบเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กำหนดให้ออกเสียงเดือนกรกฎาคมได้สองแบบคือ กรกฎาคม และกรกฎาคม ด้วยเหตุผลเดียวกันค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ขอบคุณหมอบัวมากๆนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเด็กๆในวันนี้
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ไหนไหน ฉันเกิดเดือนมกราคม ดวงเป็นอย่างไรบ้าง
คนที่เกิดเดือนมกราคม เขาบอกว่าจ้า
น้องๆที่มีปัญหาด้านภาษาไทย หรืออยากได้ความรู้เกี่ยวกับภาษาไทย สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ในเพจหมอภาษาบดินทร์เดชาพัฒนาเยาวชน หรือเพจกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ